พี่น้องสาวบึงกาฬไปเห็นคลิปเก่าสาวบึงกาฬก็เลยมาฝากพี่น้อง ให้พี่น้องเบิ่งความผูกพันของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ของน้องซีแกมเนาะว่า กับครูชินจังว่าเพิ่นเริ่มต้นมานำกันจั่งใดแบบใด ไปเบิ่งคลิปกันจ้า ครูชินจังกับผู้ใหญ่บ้านกับน้องซีแกมเป็นหยังเพิ่นคือทิ้งคือปากันบ่ได้ เพราะว่าเพิ่นเริ่มต้นมานำกันเนาะพี่น้อง เว้าว่าเริ่มต้นได้เลยเด้พี่น้อง เพราะว่าเริ่มต้นตั้งแต่มื้อแรกที่ผู้ใหญ่บ้านออกมาจากอันยโสธรเนาะ ก็มีครูชินจังกับน้องซีแกมที่คอยให้กำลังใจผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์อยู่ตลอด บ่ป๋าบ่ทิ้งห่าง ลาวก็สิได้มีกำลังใจ ตอนนั้นลาวก็มีกำลังใจย้อนครูชินจังกับน้องซีแกมนี่ล่ะ สาวบึงกาฬว่า ใดๆ คือตอนนั้นน้องซีแกมตาฮักแฮงเนาะพี่น้อง ตัดภาพมาถึงซุมื้อนี้ คือจั่งใหญ่แล้วนี่ ใหญ่เป็นบ่าวแล้วนี่ คราวเดียว ตอนนั้นเป็นตาฮักคัก ใส่ชุดอันหมอฮ่อมอันเฮ็ดขี้โพะเอาเปาะอยู่ <laughs> ไปเบิ่งคลิปกันพี่น้อง ไปเบิ่งคลิปกันจ้า
ชินจังเป็นคนอันเดินเรื่องแล่นเรื่องอะไรพี่น้อง คุณครูก็ได้
บ่ได้หลับบ่ได้นอนเลย
บ่ได้หลับบ่ได้นอน เป็นหยังล่ะ
เดินเรื่อง
เบิ่งข่าว ยังสิเบิ่งทั้งหลายข่าวบอสน่ะนะ
เราเดี๋ยวหาก่อน
เจ๊ตะคนสวย ซีแกมน่ารักมากว่าซั่น น้องเพลงอยู่ไหน คือบ่เห็น เห็นแต่เสื้อไอ้แพท ดีดิ
สวัสดีค่ะ
น้องเพลง
เป็นทีมแดนเซอร์นะครับ
เอามาสิเปิดให้เบิ่ง
หางเคียง
อันนี้เซตแต่คนนี่
อันนี้เซตแปดคนครับ
เซตแปดคน แดนเซอร์เซตนี้แปดคนใช่ไหม
ใช่ครับ
แดนเซอร์เซตนี้แปดคน แล้วก็
แล้วก็
ในทีมวัฒนธรรมน่ะ ฉันไม่ได้โพสต์อยู่ แต่ว่ากระเทียมเบิ่งก่อนก็ได้
นั่นครับวัฒนธรรมนี่ นี่นะครับ ชุดบ้านๆ
เอามาหลายแต่โชว์ อันนี้เปิดวงหมอลำใหญ่บ่ เรื่องอะไร
แม่นครับ โชว์ประมาณสี่ห้าโชว์ครับ
ปาด
ประมาณสี่ห้าโชว์
EP แรกยัน EP แรกเสียเงินไม่ว่า
เสียหน้าไม่ได้
เสียหน้าไม่ได้
แม่น
ตอนนี้ขายบัตรได้ 3,000 ลงทุนไปแล้ว
แม่น
4,000 อีหลี
เดี๋ยวมันก็สิได้พี่น้อง
ลงทุนไปแล้ว 4,000
เพื่อผลงานนะครับพี่น้อง บ่ผิดหวังแน่นอนครับกับ
งานแรกโชว์เยอะอย่างเยอะ งานที่สองไม่รู้จะโชว์อะไร
นี่ไง
เอาไปมา เอาแล้วเข้ามาเร็วแท้
แล้วกว่าเราอยู่นนท์ท่านนะครับ
โชว์อิดก็
มันเรียกว่าก็คิดอยู่ดี
นั่นนะครับ มาหอดแล้วอีก
ปักอันนี้ไหม ปักขายบัตรไหม บัตรออนไลน์ พี่น้องคอนเสิร์ตเฮาสิเริ่มวันที่ 3 นะครับ 3 มีนา เรามาตอนนี้เรามาสตูอยู่ครับ พี่น้องมาสตู สตูบ้านเปิด
นะครับ สตูท่านได้เปิด
ใช้ละมุดออนไลน์
รอบประตูเปิด
ช่วยเราอยู่ร้านกาแฟ
ดังเราก็จะชิมกันเถอะผู้ใดกันไร
อย่าเลยเนาะ
เหยียดเหยียดเลย
เงียบโยโซ
พี่น้องว่าต้อง
โยโซลามไปแต่ว่ารอบนี้ก็
ข้างบอสเสมอ
รอบนี้ก็ครูชินจังก็ประสานงานให้นะครับ หลายหลายอย่างเลย เพราะว่าเมืองขอนแก่นมันก็บอกตรงว่ามา พี่น้องมาเฮ็ดตรงเนี้ย มาทำตรงเนี้ย 38,000 สวัสดีครับ มาทำตรงเนี้ยก็บ่มีไผ ไม่มี ก็ไม่ได้ปรึกษาใคร แล้วก็บ่รู้จะปรึกษาไผพี่น้อง แต่ว่ากะเฮ็ดด้วย เขาเรียกว่าอะไร กะแม่มันเอา กะมีแต่เฮาแหม่
แม่น เสียย้อนเรียกตุนละจังค่อยได้เรียนนั่นเรียนนี่
โอ้ โอ้ กูจะจากอีตนบอดันบอ
บ่กันอยากซอย
บอเขาเวทนา
บอ
แล้วก็เวทนาฉัน
เดี๋ยวได้เห็นบอกเนี่ย เบิร์ดมือบอกว่ายังคู่ชิสั่งโทรหายพี่บอสครับอันนั้นอันนี้บอสครับอันนี้แบบนั่นนี่เนี่ยแบบ
แม่น
ใช่
แปดอย่างร้อยอย่าง
มันตัดสินเองบ่ได้พี่น้องเพราะว่าลังเทือเนี่ยคันเราตัดสินมันเป็นเรื่องละเอียดอ่อนมันบ่จังหนึ่งค่าใช้จ่ายนำมันบ่ล่ะเขาสิ
อีตุนบอ
อ่า
ตัดสินใจพลาดก็บ่ได้เขาต้องปรึกษาบอสนะครับ
อ่า
บอสก็บ่อยากโทรหาดอกว่าช่วงนี้ก็เข้าใจอยู่ว่าเราก็สิยากหลายอย่าง
ขนาดแผลโทรหาเนี่ย ขนาดโทรหา
ไม่ก็ปรึกษาตัดสินใจใช่ไหม
แม่นเพราะว่าบ่อยากโทรหาเราว่าช่วงนี้เราก็หลายหลายอย่างหลายแนวพี่น้องหลายสิ่งหลายอย่างต่างๆนานา
เออ เออ
ก็เลยคันคือข่อยสิตัดสินใจเองก็บ่ได้ไหมครับก็ต้องปรึกษาบอสสิเฮ็ดหยังนะครับพี่น้อง
อืม
จังทีมแดนเซอร์ได้แล้วแม่นบ่ต่อมาอีกบอสครับนักดนตรีจังซี่
อืม
บอสครับเวทีจังซี่เมิดมือพี่น้องผมก็บ่ได้รับบ่ได้นอนนะครับ
ผมก็เลยเมื่อยตอนที่ผมทำฟัง ผมบอกว่า
ตอนนี้เราเหลือ
ตลกกัน
เขาเหลือได้ปะล่ะ
เขาก็ต้องได้เด้เพราะว่าคนนี้ FC ก็เรียกร้องมาหลาย
บ่
แมน FC ก็เรียกร้องมาหลาย
เราเสียขึ้นมันจะกล้าขึ้นบ่บัดอีดี
ขึ้นลากแขนแล้วขึ้น
เฮ็ดไปทัวร์เด้อเขามาคือคนไทยเด้
เนี่ยเขาก็เลยสิรู้ ผู้ใดอยากได้ ผู้ใดอยากได้
เซอร์ไพรส์แน่นอนครับขอนแก่นต้องลุกเป็นไฟและโตเกียวมิวสิกในปีนี้เราจะตั้งหลักปักฐานที่จังหวัดขอนแก่น บอกเลยว่าต้องขอนแก่นเท่านั้นแล้วถ้าเกิดบ้านคอยเรียกอาจจะย้ายไปอยู่พุทธก็ได้อาจจะอยู่ตู้
โตเกียวสัญจร พี่นาอาจสิย้ายไปอยู่ปัตตานีทางใต้ก็ได้นะครับปีนี้ยุคขอนแก่นมาก็ยังว่าโตเกียวสัญจรเนาะ
อยู่ยังไกลเถอะ
กูจะไปฟิตเนส
ปีนี้
ไปโรงเรียนไงแต่ก็น่ารักมาก
ไปตามผมไม่เตี๋ยร้านใด
ร้านบ้าน
บ้านเสียงอะไรไม่มีอ่ะ มีเหรอหนึ่งสองสาม เอาบัตรนี้
เอาบัดนี้พี่อยากพูดเกี่ยวแบบลำไทยพี่ อยากพูดเกี่ยวแบบลำไทยลำกลับไปอีสานไทยปนกันใจไอ้สั่นมาเจอนวลนาง
กำลังค้นหาไว้ พี่บิ๊ก
ตั้งนางเรียก
ขอจีบเนี่ยเจ้า
เกิดยามมองอีน้อง
จีบอะไรลูกอยู่นี่อยู่ห่ามจีบ ลูกไหน เอาไปต่อไหมลูก
ย่างย่างย่างขันย่างอยู่ข้างน้ำเที่ยวรอไป
บอสมันมีของแต่งตัวความบ่ดี
พอได้บาลงพอบาแลมพอมาแกมสันใจน้ำบาน
ไลฟ์สดให้พี่บิ๊กแป๊บ ไลฟ์สดให้พี่บิ๊กแป๊บจ้า
พอเป็นหวานมางมสนน้ำพอลูกดิฮักกระดอลานเจ้า
ไปออกคือเนาะ
เอ้าก็บ่ได้ว่าอย่างนะ
พอ
พอ มองเขาสิว่าอะไรสุด ตัวบัตรราคา129 บาทครับพี่น้องลิงก์ที่ผมปักหมุดให้เลยหมดขึ้นไหมพี่ หมดขึ้นไหมเอ่ย ก็เป็นเวทียาวอย่างนี้
อ๋อนี่เหรอ
ใช่แล้วหันหน้าออกมา
เขาอยู่แต่งตัวข้างนอกอ๋อข้างนอกก่อนแล้วเขาจะไฟสิข้างในเหรอเพราะว่าข้างนอก ขันทางนี้มันจะแสดงของเนี่ยว่าประตูทางนี้มันปิดก่อนเขาก็ได้ อ๋อแม่น
ใช่เอาหันหน้าออกนี่แหละแล้วก็เราเข้าข้างเอา
แม่น แม่นครับ
คือเข้ากับเข้าข้างเอา
เพื่อที่เอานางร้านนี้ไปโตกับมันไปโตกับเล็กทันมันพอดีนะ
แม่พอดีพอตอนนี้ปะนั่ง
แม่น
แล้วก็ให้มันตกแซวๆนี่
แม่นครับ
แค่สองสั่นเนี่ยเขาคิดว่ามันประมาณมันไม่มีสั่นเด้ประเทศแปดเด้ แค่แปดมันข้อสั่น กันครับผมก็เลยผมจะมาตั้งออฟฟิศอยู่ขอนแก่นผมกำลังจะไปหาตึกพาณิชย์นะครับอาคารพาณิชย์นะครับพี่น้องอาคารพาณิชย์ขนาดใหญ่ คือสีเฮ็ด สามสี่สั่นคือมีห้องนอนมีห้องนอนรองรับศิลปินนะครับแล้วก็มีออฟฟิศรองรับห้องคอมพิวเตอร์ห้องนอนห้อง แต่งตัวห้องเต้นห้องอะไรคือมีหมดทุกอย่างเลย มีหมดทุกอย่างเลยพี่น้อง
ผู้จัดการบ่ครับ
เดี๋ยวเราผู้จัดการเอาบอกให้เพื่อนจะขบงานเขา
ครับพี่น้องกตอนนี้ก็อยู่ที่นะโกดังสถานที่ตรงนี้ก็คือเป็นสตูนะครับ ที่เราจะใช้ไลฟ์สดนะครับโตเกียวมิวสิก
มัน
โตเกียวมิวสิกโตเกียวมิวสิกครับพี่น้องไลฟ์สด ตอนนี้ก็คือรอเจ้าของไอ้เจ้าของห้อนะครับรอเจ้าของห้อเพิ่น
เฮลิคอปเตอร์
เจ้าของห้อไลฟ์สดรอเจ้าของห้อเพิ่นอยู่เพิ่นกำลังปรึกษากับสามีเพิ่นอยู่นะครับเพราะว่าก็คือสิเอาสถานีตรงนี้ปักหลักอยู่ตรงนี้นะครับ ก็คือเสียเพิ่น
วันที่ 3
แม่นครับตอนนี้ก็ผมกำลังติดต่อคือติดต่ออาจารย์ดนตรีผมติดต่อได้เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็
สตาร์ทรถคุยตัว
ทีมแดนเซอร์
น้ำตาลลูกมาคุยรอพี่สตาร์ทรถ
ทีมแดนเซอร์ทีมโชว์ทีมอย่างคือติดต่อเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ก็คือที่เหลือก็คือเป็นสถานที่นะครับ แล้วก็เป็นอย่างก็เป็นทีมไฟนักดนตรีทีมไฟเครื่องเสียงพวกนี้แหละครับพี่น้อง
สวัสดีค่ะ อย่าลืมมา
สวัสดีนะครับ อย่าลืมซื้อบัตรซื้อตั๋วนะครับ
กดมา แล้วนะคะไม่ว่ามันไม่ได้แล้วทำอย่างนี้คือไม่ได้ ออกก็ไม่ได้ค่ะทำแล้ว เตรียมซื้อบัตรซื้อตั๋วนะคะโตเกียวมิวสิกนะคะ EP 1นะคะเริ่มวันที่ 3 มีนาคมนี้ค่ะ ตอนนี้กำลังมาเป็นสถานที่ทำการแสดงนะคะนนทิดาพร
พรุ่งนี้ให้คุณจินจังไปหาออฟฟิศในจังหวัดขอนแก่นให้ได้
ครับผม
เอาใหญ่ๆเลยนะกว้างๆเพราะว่าเราจะมี
เอามีห้อง
ห้องส่วน
มีห้องเลย
คือ ตรงมีห้องอาชีพแก่พร้อมเด้
ห้องคู่ผมบ่
ห้องคู่พร้อม
โอ้ยน่าดีให้
ตรงมีห้องอาชีพแก่พร้อมเด้
เขาเรื่องหัดใหญ่ไปนังบ่
เอาให้ถ้ามันเป็นคูหาหนึ่งมันสามชั้นใช่ไหมหรือสี่ชั้นน่ะ มันก็จะมีห้องละสองชั้นละสองห้องสองห้องห้องน้ำห้องน้ำห้องน้ำมันจะใหญ่มาก
กันสิ
เย่จะได้อยู่
ไม่ได้เขาจะมีผู้ชายขอนแก่นมานอนด้วยอยู่
อ๋อ
โลกีก็
เปล่าพูดแต่วัด
เอาฝาก FC 3ครับลูก
ฝาก FC มารอติดตามชมในไลฟ์สดโตเกียวไลฟ์นะครับ เจอน้องซีแกรมในไลฟ์สดนะครับวันที่
ในขอท่าประจำหน่อย
วันนี้พี่จะเก็บอะไรที่นี่แหละ
หั่ง
สมมือนี่ขึ้นหน่อยเขาเก่าว่ามือนี่เป็นหน่อยๆเนาะ
เก็บใส่ดากรถพวกเราสิปั๊บมันอยู่คาลางรถนะ
หนาให้บอ
FC สเก็บต้องมาลางรถเดี๋ยวคุณเด้อ
เอาเขาถ่าเขาเพชรดึง
มักแล้วล่ะมักเจ้าอย่างแหงแก้มแดงแดงตาฮักตาแพงเอาให้หลงแล้วเด้อผู้สาวรุ่นใหญ่สิห้องหัวใจเจ้ามีผู้ใดแล้วยัง
คอหักเรียบร้อย
เฮ็ดเองได้บ่ได้บ่ได้
คือเสียงดีแท้
อุ้ยกับเสียงดีแล้วเนาะ
เสียงดีหน้าตาดีค่ายนี้มีแต่คนหน้าตาดีๆเด้อ
จ้า
อย่าลืมพ่อเด้อ
ไม่ลืม ทำไม
อย่าลืมพ่อคนนี้นะ
ไม่ลืมหรอกจะอยู่โตเกียว
ไม่ลืม